วันนี้นะคะการที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะกับธุรกิจที่เราทำเราต้องเรียนรู้ และเราต้องมีความรู้ รู้เรื่องอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลย วันนี้เราทำเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะคะเงินดิจิตอลเราต้องรู้ความหมาย ซึ่งวันนี้ติ๊กจะไม่ได้พูดความหมายนะ เพราะว่าวันนี้นะทุกๆวันเนาะอย่างเช่นโค้ชชายจะมาให้คำนิยามอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้ามาทุกวันทุกวัน เราจะได้เรียนรู้ครบทุกเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ความรู้ที่เราต้องมีเหรียญคริปโตอยู่ในไหน อยู่ในกระดาน Exchange ค่ะ วันนี้ถามเราก่อนว่าเรามีกระดาน Exchange หรือยัง ถ้าเรายังไม่มีจะทำยังไง ต้องมีค่ะ อย่างน้อยหนึ่งกระดาน เพราะฉะนั้นวันนี้หน้าจอในมือถือติ๊กนะคะกระดานที่ติ๊กขีดเครื่องหมายถูกสีแดง เขาเรียกว่ากระดาน Binance เป็นกระดาน Exchange นะคะ หรือกระดานแลกเปลี่ยนคริปโต ระดับโลกคือเบอร์หนึ่ง หมายความว่าวันนี้ถ้าใครมีกระดานนี้ อยู่ประเทศไหนก็แลกได้ ใช้สกุลเงินของแต่ละประเทศ เข้าไปแลกได้ บางท่านผูกด้วยบัตรเครดิต สามารถไปซื้อคริปโตได้นะคะ และตัวที่สอง ตัวนี้นะชื่อว่ากระดาน Exchange Bitkub ซึ่งเป็นของคนไทยนะคุณท็อปจิรายุเป็นเจ้าของ ถือว่าเป็นกระดานเบอร์หนึ่งของประเทศไทย และที่สำคัญกระดานนี้เข้าสู่ตลาด NASDAQ แล้วนะคะ เรียบร้อยนะ เป็นบริเป็นบริษัทที่สอง บริษัทแรกคือ Flat Express นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไทยแลนด์ก็ไม่แพ้นะนะ ก็เป็นกระดานที่วันนี้ <coughs> ติ๊กอยากให้ทุกคนมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub ไม่ว่าจะเป็นไทย Binance อย่างน้อยสองกระดาน ทำไมต้องมีถึงสองกระดานเผื่อนะคะ กระดาน Bitkub มีการปรับปรุง เราก็มาสามารถมาใช้ไทย Binance ได้นะคะ หรือวันนี้นะคะในการที่เราจะไปซื้อเหรียญ ถ้าค่าธรรมเนียมถูกก็น่าจะเป็นไทย ไอ ดี ถ้าเป็น Paynet Staking นะคะ แต่ถ้าจะขายถ้าเร็วที่สุดก็คือ กระดาน Bitkub สามารถขายได้รวดเร็วอ่าอันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ทำนะเวลาการขายเหรียญนะคะเพื่อแปลงเป็นรายได้เงินไทยบาท เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะทุกๆท่านในห้องนี้จะต้องมี นะคะ เพราะถ้าเราไม่มีเราก็จะต้องให้คนอื่นซื้อเหรียญให้ ถามว่าซื้อซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่ถ้าขายเนี่ยนะคะทุกคนจะบอกว่าผมไม่ขายให้นะ เพราะต่อไปอ่ะเราจะต้องเสียภาษี แต่ถ้าวันนี้เรามีเป็นของเราแล้วเราก็ฝึกซื้อฝึกขาย เราทำได้แล้วเราจะขายเวลาไหนก็ได้ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสดงว่าวันนี้ถ้าเรามี Exchange นะคะ กระดานเป็นของตัวเองเราเปรียบเสมือนเราคือเจ้าของธนาคารคริปโต อยากได้เหรียญอะไรเข้าไปซื้อค่ะ เอาเงินไทยบาทของเรานี่แหละไปแลกซื้อเลย บางคนอยากได้บิตคอยน์ก็ไปซื้อ อยากได้อีเธเรียมก็เข้าไปซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ติ๊กต้องบอกก่อนว่า มันเป็นสิทธิ์ของเรา ไม่มีใครจับเรา เพราะอะไรคะ มือถือก็เป็นของเรา บัตรประชาชนก็เป็นของเรา อีเมลเป็นของเราหมดเลย เพราะฉะนั้นทุกคนเพียงแค่มีมือถือ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ท่านก็สามารถเปิดกระดาน Exchange เหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ในการทำธุรกิจ PayNet Staking สิ่งที่เราต้องมีคือกระดาน FMCPAY ซึ่งวันนี้นี่คือธุรกิจที่หนึ่ง ที่ทำให้ติ๊กตัดสินใจนะเข้ามาเป็นครอบครัว PayNet Staking เพราะวันนี้กระดานทุกกระดานเนี่ยที่ติ๊กมีเนี่ย ติ๊กไม่มีรายได้กับเขาเลย ส่วนใหญ่ติ๊กไปสร้างรายได้ให้เขาอะไปซื้อเหรียญ Bitkub ไปจ่ายค่าธรรมเนียมท็อปจิรายุรวย ไปซื้อกระดานนะแลกเปลี่ยนที่ Binance คุณซีซี่รวยนะคะ แต่วันนี้ค่ะ ถ้าทุกคนมีกระดาน FMCPAY ทุกคนจะรวย บางคนบอกจะรวยได้อย่างไร รวยสิคะ เพราะวันนี้เขาแจก AirDrop อยู่ เห็นไหม และก็มีการ staking ด้วย ถ้าใครมีเงินย้ายเงินฝากมาฝากที่ PayNet Staking เดี๋ยวติ๊กจะพูดให้ฟังนะคะ นี่คือลำดับที่ติ๊กตัดสินใจก่อน วันนี้สิ่งที่เปิดใจติ๊กเลยคือกระดาน FMCPAY แค่วันนี้ค่ะ เรามีอีเมล มีบัตรประชาชนนะคะ มีมือถือมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ขอลิงก์เลย และวันนั้นติ๊กก็ขอลิงก์จากพี่คมมี่เลยนะคะ ซึ่งไม่รอพอติ๊กได้ยินบอกว่าเขาแจก AirDrop เหรียญอยู่นะ และเหรียญนี้มีมูลค่าแล้ว หูผึ่งเลยค่ะ เพราะอะไร ส่วนใหญ่เราไปเก็บเหรียญที่ยังไม่มีมูลค่า เก็บมาเป็นปีสองปีก็มีบางท่าน บางคนมันเก็บมาเป็นเจ็ดปี ยังไม่ขึ้นสักทีอ่ะ มีแต่ลดลงลดลง แต่วันนี้ค่ะ สิ่งที่ติ๊กสัมผัสได้ เหรียญที่เขาแจก AirDrop ฟรี ใครเข้ามาใหม่เช็คไมค์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกท่านเห็นตรงแดงๆนี้ไหมคะนี่ อันนี้หมายความว่า ใครที่ เค วาย ซี ผ่าน โดยวันนี้จะต้องมีอีเมล <coughs> เป็นของเรานะคะ เค วาย ซี ให้ผ่าน ซึ่งเมื่อวานเนี้ยพี่ออน ก็ได้เทรน ไม่ใช่พี่ออนนี่ พี่ออนไหมคะเมื่อวาน พอดีเมื่อวานติ๊กเดินทางทำงาน เอ่อ ไม่ได้เข้าห้องประชุมเนาะ เพราะว่าติดงาน โอ พี พี อยู่นะคะ มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับการ เค วาย ซี ทำยังไงถึงจะผ่าน ซึ่งหลายคนนะคะ สีแดงเลย แคปหน้าจอมา ทำไมไม่ผ่าน เกิดจากอะไร หนึ่งเลยค่ะ วันนี้เวลาคุณถ่ายรูป กรอกข้อมูลต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ ที่อยู่ตามบัตรประชาชน แล้วต้องกรอกให้ให้ครบนะคะ และต้องที่สำคัญเลยต้องเป็นภาษาภาษาสากล หมายความว่าบางคนน่ะ ฉันเขียนภาษาอังกฤษเอง ปรากฏว่าเวลาเขาตรวจสอบอะค่ะ มันไม่ใช่ทางการ เขาก็เลยบอกว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เทคนิคคืออะไร ถ้าเราเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้ ให้ไปใช้อาจารย์กูค่ะ แปลภาษาเลย พิมพ์เลยค่ะ จังหวัดเราเขียนไม่ถูก เราพิมพ์ภาษาไทยมันแปลให้เราเป็นภาษาอังกฤษเอามาเติม ตำบลนะคะ อำเภอ ให้ Google เขียนให้ มันจะได้เป็น เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง และที่สำคัญตอนถ่ายรูป ให้เอากระดาษ เอ สี่ สีขาว เอาบัตรประชาชนวางทับ อย่าให้มีแสง ส่วนใหญ่ทุกท่านทำตอนกลางคืน โอ้ อันนี้นานเลย ถ้าทำกลางวันเนี่ย อู้ ผ่านง่ายมาก เพราะแสงมันได้ ทั้งหน้าทั้งหลัง บางคนบอก อุ๊ย ต้องเอาบัตรประชาชนข้างหลังด้วยเหรอ อันนี้ต้องเคลียร์ก่อน เคลียร์ให้จบก่อนนะคะ อธิบายไปค่ะ ว่าวันนี้เราทำเกี่ยวกับการเงิน ไม่รู้ค่ะ โทรเข้ามานะคะ แป๊บหนึ่งก่อน วันนี้เราทำเกี่ยวกับการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเราไปธนาคาร ธนาคารถามอะไรคะ อันดับแรกบัตรประชาชน ถ้าเราไม่มีบัตรประชาชนธนาคารก็ไม่ให้เราฝากเงิน ไม่ให้เราถอนเงิน เช่นเดียวกัน วันนี้เราทำเกี่ยวกับการเงินคริปโต กระดานทุกกระดานก็กลัวเราเหมือนกัน กลัวว่าเราจะเป็นสแกมไหม กลัวเราจะเป็นพวกอะไรคะ พวกที่เป็นสแกมเมอร์แฮกเกอร์ต่างๆไหม เขาก็ไม่ให้เราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเคลียร์ก่อนนะคะ เพราะวันนี้เวลาเรา เค วาย ซี กระดาน Bitkub มันก็หน้าหลัง เวลาเราเปิดไทย ไอ ดี ก็สแกนหน้าหลัง เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวตนของเราที่แท้จริงนะ อันนี้ก็ต้องอธิบาย เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆ และที่สำคัญเลยค่ะ ตอนเซลฟี่ ถ่ายรูปเนี่ย บางคนเนี่ยนั่งอยู่ในรถก็ถ่าย ไม่มีฝาผนังข้างหลังก็ถ่าย ไม่ผ่านค่ะ บางคนไม่เชื่อ พอไม่เชื่อปั๊บ พอทำเสร็จขึ้นสีแดงเลย เพราะฉะนั้นเทคนิคคือใครมีฝาผนังสีขาวยิ่งดีค่ะ ไปยืนแล้วก็ถ่ายเฉพาะไหล่เราขึ้นไป ถ้าใส่แว่นให้ถอดแว่น ใส่หมวกถอดหมวก ใส่ผ้าคลุมถอดออกก่อนแล้วก็ถ่ายผ่านแน่ๆนะ เมื่อคุณผ่านแล้ว คุณจะได้อะไร AirDrop นี่เห็นไหมคะ จะรู้ได้ยังไงว่าผ่าน วันนี้ให้เราไปที่รูปคนซ้ายมือตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าวันนี้มันขึ้นสีเขียว แสดงว่าคุณผ่านแล้ว แต่ถ้ายังอยู่สีส้มเนี่ยยังไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้เราไปสังเกต แล้วเราจะได้เหรียญเท่าไหร่นะคะ ในระบบเนี่ยโชว์แล้วนะคะ เห็นไหม ตอนที่ติ๊กเข้ามานะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนพยายนเนี่ย ติ๊กได้ สองพันห้าร้อย เหรียญค่ะ ตอนนั้นราคาเหรียญอยู่ที่ สอง สตางค์ แต่วันนี้ค่ะ เขาลดลงจ่ายน้อยลงเพราะอะไร ราคาเหรียญมันขึ้น ขึ้นแปดสตางค์แล้วอะ แล้วตอนนี้อยู่ที่ สองร้อย เนี่ย ติ๊กเชื่อว่ามันจะขึ้นมากกว่านี้ค่ะ อันนี้คือในมุมวิเคราะห์นะ ของนักสถิตินะคะ เวลามันมีการเปลี่ยนอะไรหรือราคาหรือการแจกน้อยลงเนี่ย เราจะคิดได้เลยว่าเหรียญนี้มันต้องขึ้นแน่ๆ มันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่ปริมาณเหรียญมันจะลดลง เพราะว่าอัตราส่วนเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อ่ะเดี๋ยวใครยังไม่ปิดไมค์ในระหว่างนี้ที่ขอดื่มน้ำก่อน ใครยังไม่ได้ปิดไมค์ค่ะ รบกวนเช็คไมค์ด้วยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะน่าจะปิดแล้วเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ความสวยงามคือวันนี้ เมื่อเราไปเจอใครที่เขาไม่มีทุน เราเล่าธุรกิจแล้วว่ามันดีนะ แต่ผมยังไม่มีทุน วันนี้ติ๊กบอกได้เลย อ่า พี่แจ่มรบกวนดูให้หน่อยนะคะ ว่าใครยังเปิดไมค์อยู่
แป๊บนะคะโค้ชแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่า น่าจะปิดแล้วเนาะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ <coughs> วันนี้นะคะ เมื่อเราสนใจ ก็ยังเปิดอยู่เลยอะ
ทุกท่านคะเอ่อขออภัยด้วยค่ะ ทุกท่านสำรวจไมค์ด้วยนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ปิดกรุณาปิดด้วยค่ะ ตอนนี้ค่ะพี่แจ่มหาไม่เจอจริงๆเลยนะคะ ทุกท่านแตะไปที่หน้าจอครั้งหนึ่งค่ะ คลิกดูนะว่าท่านไหนยังไม่ได้ปิดไมค์กรุณาปิดด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ โอเค วันนี้นะคะ ถ้าเรารู้ว่า เฮ้ย ถ้าเรามีกระดาน FMCPAY อ่ะ แจกเหรียญฟรี ถ้าวันนี้เราอยากได้เหรียญ เราต้องรีบ เค วาย ซี ค่ะ ขอลิงก์เลยสมัครเลย เพราะว่าสมัครฟรี แต่เราต้อง เค วาย ซี ให้ผ่าน อ่า ติ๊กไม่มีสมาธิเลยอ่ะ
คุณพี่ธวัชชัยครับ พี่ธวัชชัยปิดไมค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ น่าจะเป็นโค้ชชาเนาะ ขอบคุณมากเลย ที่ ที่เปิดไมค์บอกนะ โอเค ช่วยกันนะคะ เพราะวันนี้ติ๊กรู้ว่าทุกคนให้ความสนใจมากๆเลย อยากรู้เนาะ วันนี้เราจะนำเสนอยังไง วันนี้ทุกท่านเห็นตรงนี้ไหมคะ เราแค่ส่งลิงก์เราให้เพื่อน หมายความว่าวันนี้เราเอาโอกาสให้เขา เมื่อเพื่อนเรารับโอกาส รับลิงก์จากเราแล้วเขาสมัครผ่าน เขาก็ได้สองร้อยเหรียญ เราก็ได้สองร้อยเหรียญ และทุกคนก็สามารถเก็บเหรียญนี้ฟรีอะ คือวันนี้ทำไมคนไม่ปฏิเสธเลย มันคือสิ่งสวยงาม เพราะที่อื่นมันไม่มีค่ะ ถ้าคุณอยากได้ลิงก์สมัครคุณต้องลงทุนก่อน คุณต้องซื้อระบบก่อน คุณถึงจะได้ลิงก์แนะนำไปบอกผู้คน แต่วันนี้นะคะ เราขอลิงก์ฟรีกับทุกท่านได้เลย ที่ไปแนะนำเรา เมื่อเราผ่าน หมายความว่าตรงนี้เป็นสีเขียว เราจะได้รับเหรียญที่แจก AirDrop ขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ ซึ่งเราสามารถกดได้ทุก ห้า นาที วันละ สามพัน เหรียญ อันนี้สูงสุดเลยนะคะ ต่อวัน เก็บเหรียญละ แปด สตางค์อะ เห็นไหมคะว่าวันนี้ ถ้าคุณผ่าน คุณคือเก็บเงินในอากาศ บางคนตื่นเต้นกับตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเวลาเราคุยกับคน มันเปิดใจง่าย เพราะวันนี้เหรียญของเรา เห็นไหมคะ แปด สตางค์นะคะ ทุกท่าน ดูตรงนี้ค่ะ แล้วดูกราฟสิคะ จาก หนึ่ง สตางค์ตอนที่เปิดตัวเนาะ ผ่านมาตอนนี้ขึ้นไปที่แปดสตางค์แล้วอะ แล้ววันนี้ติ๊กเชื่อค่ะ มันจะขึ้นขึ้นไปถึงหนึ่งบาทหนึ่งดอลลาร์ ด้วยการตัว name เอา password มา login เข้า นะคะ ซึ่งวันนี้สำคัญมากๆ username ต้องจำให้ได้ จดในสมุดนะคะ password ก็เช่นเดียวกันนะ เหมือนของติ๊กเนี่ยติ๊กบันทึกไว้เห็นไหมคะ มันก็เลยไม่ต้องจด อันนี้ปลอดภัยไหม สุดยอดความปลอดภัย เพราะอะไรคะ มันถามหา Google Authent ตรงนี้จะไม่เหมือนกัน ถ้าวันนี้ใครที่เปิดกระดาน Exchange ผ่านแล้ว แต่ท่านยังไม่ได้เปิด Google Authent หรือเรียกว่า ทู เอฟ เอ เป็นสายรุ้งอะนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เขาเรียกว่า Google Authent หรือ ทู เอฟ เอ ก็ได้ หรือบางคนเรียกสายรุ้ง เพราะมันมีสีสัน ถ้าใครยังไม่เปิด ทู เอฟ เอ ให้ไปที่เมล มันจะส่งเลขหกตัวไปที่เมล แล้วเอาเลขหกตัวนั้นมาใส่ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องจดด้วยนะ เฮ้ย กระดานเราเปิดหรือยัง Google Authent เพราะวันนี้นะคะ บางคนยังสับสนเลย ไม่รู้เป็น เอ เอฟ เอฟ หรือเป็นกระดาน เพราะฉะนั้นเราต้องจด แนะนำค่ะ อีเมลให้ใช้อีเมลเดียวกัน สมัครทั้งสองลิงก์เป็นอีเมลเดียวกัน user เดียวกันจบ มันจะได้จำง่าย บางคนนี่โห คนละเมลหาไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องคิดแล้วก็จดว่าเราเปิด Google Authent หรือยัง แต่ติ๊กแนะนำเลย ใครที่เปิดกระดานเสร็จ เปิด Google Authent เลยค่ะ อย่าไปรอเปิดในวันที่เราจะโอนเหรียญออก เพราะมันจะไม่สามารถโอนได้ ต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะมีทีมงานของติ๊กนะคะ ยังไม่ได้เปิด Google Authent แต่พอซื้อเหรียญเข้าไปที่กระดานแล้ว จะเอาไป staking โอนออกจากกระดานไม่ได้ มันจะขึ้นบอกว่าคุณต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะเราเพิ่งเปิด Google Authent เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำนะคะ ใครที่ยังไม่เปิด ให้รีบเปิดเลย ไม่ต้องรอ เพราะฉะนั้นวันนี้ติ๊กเปิดเรียบร้อยแล้วนะ ติ๊กก็มาเอาเอาเลขนะคะ ต้องไปเอาเลขกระดานนะคะ ไม่ใช่ไปเอาเลขของ เอ เอฟ เอฟ นะ บางคนเนี่ยจำผิดจำถูกเห็นไหม พอเปิดเข้ามาค่ะ อันนี้เข้าเรียบร้อยแล้วเห็นไหม อันนี้คือความปลอดภัย ใครรู้ username เรารู้ password เราเข้าไม่ได้ค่ะ เพราะอะไร Google Authent อยู่ในมือถือเรา เป็นของใครของเรา เปลี่ยนทุกหนึ่งนาที แสดงว่าปลอดภัย เห็นไหมคะ อันนี้ก็เก็บได้ ในเว็บไซต์ก็เก็บได้ นะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ทุกท่านเห็นตรงนี้ไหมคะ หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสามสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อกี้ในกระดานติ๊กมีเท่าไหร่ หกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ เอ้ย มันมาจากไหน นะคะ นี่คือสิ่งที่ติ๊กบอกว่า เหรียญที่เก็บฟรี อันนี้ถ้าเป็น Android คุณจะเห็น ข้างบนนี้เราสามารถขายได้นะคะ เอาไป staking ได้ถ้าเราถึง หนึ่งล้านเหรียญละ ถ้าเป็น เอฟ เอ็ม ซี นะ ข้างล่างนี้คือกด AirDrop ฟรีค่ะ ติ๊กเพิ่งได้แสนห้าเอง ทีมงานติ๊กได้สี่แสนแล้วอะได้สามแสนนะ เขานั่งกดเหรียญอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเห็นอะไรไหมคะ กระเป๋าในกระดานติ๊กมีแค่หกร้อย แต่วันนี้ในเว็บไซต์อะค่ะ หนึ่งพันกับสามสิบเก้าดอลลาร์ ดูยังไง ให้เรามาดูที่กระเป๋าข้างล่างนี้นะคะ เข้าไปเช็คนะ นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ทีมงานถามมันอยู่ตรงไหน วันนี้ถ้าคุณเข้าห้องคุณรู้ค่ะ แล้วคุณสามารถบอกเขาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นผู้นำ ห้องประชุมอย่าขาด ห้องประชุมที่สำคัญที่สุดคือห้องที่เราไม่ได้เข้า เพราะฉะนั้นวันนี้ใครถามอยู่ตรงไหน ถามผู้นำ ผู้นำก็ตอบไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้ใครเข้าวันนี้รู้หรือยัง รู้แล้ว แล้วเรามากดคำว่าจุดนะคะ ตรงนี้นะ นี่ เห็นอะไรไหมคะ นี่ค่ะ FMCPAY สามแสนเหรียญ มูลค่าแปดร้อยเท่าไหร่คะ สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ รวมกับเหรียญเปเน็ตที่มีเท่านี้ก็เลยเป็น หนึ่งพันสามสิบเก้า ดอลลาร์ แสดงว่ามันมีมูลค่าจริงๆ ไม่ใช่เหรียญขยะ บางคนเก็บไปเถอะเดี๋ยวก็ใช้ไม่ได้ เห็นไหมคะ ในเว็บไซต์ค่ะ มันโชว์หมดเลย ใครที่ได้ สามสี่ แสนนี่เป็นพันดอลลาร์ เป็น สองพัน ดอลลาร์ แล้วถ้าวันนี้เหรียญ เอฟ เอ็ม ซี มันขึ้นไป หนึ่ง ดอลลาร์ล่ะ หน้าเว็บไซต์คุณจะมีมูลค่าเท่าไหร่ นั่นคือสินทรัพย์ของเราที่เราเก็บได้ สุดยอดไหมคะ แล้วที่สำคัญคุณเห็นข้างล่างนี้ไหม อ่า เปิดไมค์อีกละ เดี๋ยวดูให้ติ๊กหน่อยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ปิดไมค์ วันนี้เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ list อยู่ในกระดานเรียบร้อยแล้ว นี่คือหุ้น Uber Tesla Amazon Twitter Facebook Aha Lulu Google Baba Netflix Apple หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัว ใครอยากได้หุ้นนี้บ้าง รู้ไหมคะ เวลาติ๊กพูดหรือไปส่งต่อบรรยาย มันมีความภาคภูมิใจอะเพราะของเรามันคือของจริง มันพูดผ่านเว็บไซต์ ไม่ใช่ PowerPoint ไม่ใช่กระดาษ อ่า ทุกท่านแตะแตะหน้าจอก่อนนะคะ วันนี้ใครยังเปิดไมค์อยู่ไหมคะเพราะติ๊กไม่รู้ว่าวันนี้จำนวนคนเข้าห้องประชุมเนี่ยเท่าไหร่ หลายคนตั้งใจอะนะคะอ่ะโอเค เสียงหายไปแล้วนะ ขอบคุณมากเลย นี่คือการเตรียมการเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะให้เราเทรดหุ้นสิบตัวนี้ได้ ไตรมาสที่สามที่สี่ ไม่รู้หรอกว่าช่วงไหน แต่วันนี้เราต้องรีบเก็บเหรียญ ใครมีเหรียญ เอฟ เอ็ม ซี ค่ะ หรือไฟมาคอยเทรดได้ทั้งสิบตัว ใครมีเหรียญ Paynet ซึ่งวันนี้ใครที่มีเงินเอาไปฝาก แล้วคุณจะได้ Paynet กลับมาทุกวัน ทุกวัน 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 คือมันได้เพิ่มทุกวันน่ะ เทรดได้หมดเลย หรือใครมี ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ เทรดได้ทุกตัวเลย แต่ต้องเป็นกระดาน FMCPAY เท่านั้นนะ กระดานแรกคือ Coinbase นะคะ ซึ่งกระดาน Coinbase เนี่ยเป็นกระดานแรกที่เทรดหุ้นสิบตัวนี้ได้ ซึ่งตอนนี้อยู่อันดับสามของโลก วันนี้หลายคนผมไม่เชื่อหรอกว่ากระดานนี้จะอยู่หนึ่งในห้า แต่ติ๊กติ๊กมองว่าเป็นนักวิเคราะห์ติ๊กบอกมันเป็นไปได้ เพราะเราสามารถเทรดหุ้นนี้ได้สิบตัว ถ้าปีนี้เทรดได้ Coinbase คือกระดานแรกอยู่อันดับสามของโลก กระดาน เอฟ เอ็ม ซี คือกระดานที่สองที่เทรดหุ้นได้ ทำไมเราจะอยู่อันดับห้าไม่ได้ นี่คือการคิดตาม เราไม่มีอคติ เพราะวันนี้ชุมชนเติบโตนะคะ วันนี้ถ้าใครรู้ว่ากระดาน FMCPAY สามารถเทรดหุ้นสิบตัวได้ คนจะแห่มาที่นี่ไหม แน่นอนค่ะ แย่งกันมาเปิดกระดาน วันนี้หลายคนโหผมเดือนหนึ่งแล้วอ่ะยังขึ้น pending อยู่เลย ยังสีส้มอยู่เลย เพราะอะไรคะ แต่ละวันมีสมาชิกทั่วโลก วันละเป็นแสน มา เค วาย ซี บนกระดานของเราตอนนี้ทะลุไปห้าล้านแล้ว มาลุ้นกันค่ะ ว่าใครจะได้ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ คนห้าล้าน คนที่ห้าล้านจะได้ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ติ๊กมาบอกว่านี่คือโอกาสของทุกคนเลย คนจนจะเป็นคนรวย รู้ก่อนรวยก่อน รู้ทีหลังก็รวยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นไปได้เราต้องรวยก่อนถูกต้องไหมคะ วันนี้จะดูเขารวยหรือจะรวยให้เขาดู อยู่ที่เรา เห็นไหมคะใครเข้าห้องเห็นหรือยังทีเนี้ย เหรียญที่เราเก็บ มันอยู่ตรงนี้ มีมูลค่าแล้ว เห็นไหมคะอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ สิ่งที่ติ๊กตัดสินใจตัวแรกคือกระดาน แล้วเหรียญซึ่งติ๊กเอามาเช็คที่ CoinMarketCap ใครที่ยังไม่มี พูดผิด CoinMarketCap อีกละ CoinCap News อ่าไม่ใช่ถูกต้องละ CoinMarketCap ใครยังไม่มีไปโหลดที่ Play Store โหลดฟรี เอาไว้ตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระดาน ซึ่งวันนั้นติ๊กก็ตรวจสอบที่นี่ หลายตัวที่มีคนมานำเสนอให้ติ๊ก ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือกระดาน ทำไมติ๊กถึงปฏิเสธ เพราะติ๊กเช็คแล้วมันไม่อยู่ในนี่ มันก็เลยทำให้เราบอกพี่ขึ้นกระดานเมื่อไหร่ติ๊กค่อยไปซื้อนะ ไม่ว่าเหรียญอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะทุกท่านยังไม่มี CoinMarketCap ให้ไปโหลดเพื่อเอาไว้เช็คค่ะ ว่าวันนี้ข้อมูลมันจะตรวจสอบได้จริงไหม ซึ่งวันนี้นะคะ ติ๊กจะพามาตรวจสอบ อันดับแรกเลย กระดาน Bitkub เป็นกระดานเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ซึ่งวันนี้คุณท็อปจิรายุรวย มันทำให้ติ๊กคิดตามค่ะ ว่าวันนี้ทำไมเจ้าของเขาถึงเปิดกระดาน FMCPAY เพราะอะไรเขาต้องการค่าธรรมเนียม เช่นเดียวกัน วันนี้ทุกท่านเห็นไหมคะ นี่คือ volume การซื้อขายของกระดาน Bitkub ที่วันนี้คนไทยเนี่ยเข้าไปซื้อเหรียญคริปโตในกระดานนี้ มี volume ซื้อขายณวันนี้นะคะ ณตอนนี้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้าน ซึ่งคุณท็อปจิรายุเนี่ย ค่าธรรมเนียมน่าจะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่แน่ใจนะ ก็ได้แล้วนะคะ วันนี้ สามล้านสอง รวยทุกวัน รายได้มาทุกวัน แสดงว่าวันนี้เป็นธุรกิจที่สร้างแล้วเสร็จเลย มีคนเชื่อมั่นกระดานมีคนมาใช้เยอะ ก็ได้ค่าธรรมเนียมเยอะ แต่ถ้ากระดานไหน Exchange ไหนมีคนใช้น้อย ค่าธรรมเนียมก็จะได้น้อยลงนะเหมือนกระดาน Binance เบอร์หนึ่งเนี่ย โอ้โห อันนี้ต้องยกให้เขาเลย วันละสี่ห้าแสนล้านบาท ค่าธรรมเนียมเป็นร้อยล้าน สี่ร้อยล้าน ห้าร้อยล้านต่อวัน เพราะมันเป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าทำไมต้องไปใช้กระดานต่างประเทศ อยู่ที่เรานะคะ สิทธิส่วนบุคคลค่ะ วันนี้หลายคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าวันนี้ กระดานนี้น่ะ สถานที่ตั้งเขาจดที่ไหน แต่วันนี้ทุกคนรู้ว่ากระดานนี้มันเป็นเบอร์หนึ่ง อยากจะมีอ่ะเพราะอะไรมันทำธุรกรรมแล้วมันเร็ว ค่าธรรมเนียมก็ถูก อันนี้ติ๊กพูดถึง Binance นะ ติ๊กเองก็มี เวลาติ๊กแลกเปลี่ยนหนึ่งวินาทีค่ะ เหรียญนี้เข้ากระเป๋าติ๊กเลย เข้ากระดานติ๊กเลย มันเร็ว แต่ถ้ากระดานไหนความน่าเชื่อถือน้อย พอเราทำธุรกรรมแล้วกว่าจะโอนเข้ากระเป๋านานน่ะ เราจะไม่อยากจะไปซื้อเลย เราจะรู้เอง นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมกระดานของท็อปจิรายุคนซื้อเยอะ เพราะเขาเข้า NASDAQ มันมีความเชื่อมั่นมากๆอ่ะ นะ เวลาเราขายเหรียญเหมือนกัน ทำไมเราถึงไปขายที่นี่ เพราะมันได้เงินเร็ว ปล่อยเร็วมากเลย อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กระดาน Bitkub คุณท็อปจิรายุรวย แต่เราไปทำให้ท็อปจิรายุรวย แต่ถ้าวันนี้ติ๊กจะบอกว่ากระดาน FMCPAY เห็นไหมคะ นี่ติ๊กเห็นข้อมูลแบบนี้ติ๊กก็ว้าวแล้วอะ มันคือธุรกิจจริง ไม่ใช่สร้างขึ้นมาหลอก อันนี้หลอกไม่ได้นะคะ เพราะมันผ่านเว็บไซต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้าน แต่ค่าธรรมเนียมของเราถูกนะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันนี้ได้ไปละ สี่ล้านเจ็ดแสน ได้ทุกวัน ทุกวัน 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 บางคนถามว่าเขาจะปิดกระดานไหม เอาเหตุผลไหนที่เขาต้องปิด วันนี้เขารับรายได้อย่างนี้ทุกวัน ท็อปจิรายุจะปิดไหม ก็คงไม่ปิด คุณซีซี่จะปิดไหมกระดาน Binance ก็คงไม่ปิด เพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆคนที่บอกว่ามันจะจอมืดจอดำไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเขาทำธุรกิจจริง และที่สำคัญ วันนี้ค่ะ ไม่ว่าเหรียญคริปโตจะขึ้นจะลง บิตคอยจะขึ้นหรือจะร่วง เหรียญของเราเนี่ยตั้งแต่ติ๊กเข้ามานะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ติ๊ก staking วันนั้นราคาอยู่ที่ ศูนย์จุด